เฮ้แมวน้อยนายรู้ไหมว่าเมื่อกี้เขาคือตัวอะไร ไม่รู้สิ แล้วมันมาได้ยังไงอะ ก็มาเพราะของวิเศษนายนั่นแหละ เพราะว่าแบบนายอะทำให้ประตูมิติอะมันเปิดแล้วทีนี้เขาก็หลุดออกมาจากมิติของเขาไง แล้วมึงคุยอะไร โอ้ย เอ็งทำอะไรเนี่ยห้าแมวน้อย เสือกและเอ็งเลือดออกได้ด้วยเหรอวะ ถีบกระดูกสันหลังเราเต็มๆเลยเนี่ย โอ้ เอาละเอาละไอ้พวกขี้แพ้ฉันมาแล้วล่ะนะ ยะ <laughs> เป็นไงไอเล็กซานเดอร์ไอเล็กเหรอ เรียกกูว่าไอเล็กเหรอใช่ไอเล็ก เฮ้ยทำไมแกไม่เป็นไรเลยวะ เอาล่ะ ไฟสถานฟ้าบรรโลกัน ไม่เป็นไรเลยเหรอวะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ร้อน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  โอ้ย เอาละ กลางอาณาเขต เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ยทำไมฉันขยับไม่ได้เลยวะ เฮ้ย ไอ้นะ ไอ้นะ เฮ้ยฉันต้องหนีแล้ว ไม่มันหนีไปแล้ว โอ้ย โอ้ยกลายเป็นโกดไรเดอร์ไปแล้วไหนดูที่มันอยู่ไหน น้อยแน่มันบังอาจหลบหนีไปได้ฉันจะต้องตามไปฆ่ามันให้ได้ มันไม่สำเร็จแล้วอ่ะก็น่าจะบินไปเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยว้า เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะนั่นอ่ะ